เมนูที่จะทำวันนี้นะครับ ก็คือคั่วผักกูดใส่หมูนั่นเองนะครับ การทำก็ง่ายๆเลยนะครับ เฮาไปดูวิธีทำในคลิปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเฮาจะมาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ อันนี้เปิ้นก็จะฮ้องว่าผักกูดนะครับ ในภาษาเหนือ ภาษาภาคอื่นๆ เปิ้นฮ้องว่าใดกันพ่องละครับ ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ซึ่งแต่ละภาคนะครับ อาจจะทำบ่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสูตรของภาคเหนือนะครับ ก่อนอื่นเฮาก็จะเอาผักกูดนี่นะครับ มาเด็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้น มอกปอดีกำนะครับ เด็ดยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะลำบากตอนกินนิดหน่อยนะครับ เด็ดเสร็จเฮาก็จะเอาไปล้างน้ำสะอาดๆนะครับ แล้วก็มาเตรียมหมูนะครับ หมูที่ใจ๊วันนี้ก็จะเป็นหมูส่วนสันคอนะครับ เป็นหมูติดมัน ท่านผู้ชมจะใจ๊ส่วนไหนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ หั่นเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาบะเขือส้มมาผ่าเกิ่งนะครับ แล้วจะมาตำน้ำพริกแกงกัน ส่วนผสมของพริกแกงนะครับ ก็จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ หอมขาว หอมแดงนะครับ ตำหื้อมันละเอียดละเอียด หื้อมันเข้ากัน แล้วก็เอากะปิเข้าใส่นะครับ ตำไปตวยก็ไห้ไปตวยนะครับ อายหอมแดงมันเข้าแก่นต๋า <laughs> หูขี้มูกมันฟอดฟอดฟอดเอานะครับ ได้พริกแกงมาแล้วนะครับ เฮาก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนๆนะครับ แล้วก็เอาพริกแกงเข้าไปผัด ผัดจนหอมนะครับ แล้วก็เอาหมูเข้าใส่ลงไปผัดหรือคลุกเคล้าให้มันเข้ากันแหมกำ พอเข้ากันแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาน้ำเข้าใส่หน่อยนะครับ หื้อมันคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับ แล้วก็เอาบะเขือส้มเข้าใส่ผัดคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากันแหมกำ ผัดหื้อบะเขือส้มมันเปื่อยหรือว่าหื้อมันอ่อนสักกำนะครับ แล้วก็ปรุงรส ใส่รสดี ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอาผักเข้าใส่ลงไป แล้วก็ผัดหรือว่าคลุกเคล้าหื้อมันเข้ากับพริกแกงนะครับ ผัดได้สักกำก็จะมีน้ำออกมา เฮาก็จะจิมนะครับ ว่ารสชาติจะออกมาแบบไหน แล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อยนะครับ เพื่อตัดความเค็ม ใผจะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ พอได้รสชาติที่ต้องการนะครับ ก็ตักใส่จานหรือว่าใส่ถ้วยก็ได้นะครับ กินกับข้าวหุงหรือว่าข้าวนึ่งฮ้อนๆนี่นะครับ มันตึงเหมาะขนาด ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับช่องตวยนะครับ